เอออยู่นี่มีป่านำเนาะมีป่ามีเอี้ยนเนาะอืมสำหรับคนที่ต้องการปล่อยเอี้ยนปล่อยปลาปล่อยหอยนี่มาขายทุกมื้อบ่ละอ๋อหน่อไม้มัดห้าพันเนาะดอกบัวก็คือกันแม่นบ่อันนี้เด้อันนี้เขาเอิ้นว่าเนี่ยไปบ้าอันที่นี่ดอกไม้คันบะเบงเต็มเลยเจ้าแม่เจ้าพ่อพญานาคองค์ใหญ่ทองคำแท่งข้างในใดนี่โอ้อยู่นาเราโอ้มาไกลเติบเนาะโดยตัวลาวตัวไทยก็ได้ตัวอังกฤษก็ได้สวัสดีทุกคนนอนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิดีโอของบาลัดคลิปวิดีโอนี้บาลัดว่าสิพาทุกคนไปวัดถ้ำเจียเนาะวัดศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่แค่แม่น้ำของนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตวัดดังกล่าวแม่นอยู่เขตบ้านปากบ่อท่าชะโนแถวนี้แหละติดตามเส้นทางการเดินทางนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะวัดวัดศักดิ์สิทธิ์ของชาวแขวงสะหวันนะเขตกราบไหว้สักการะบูชาขอพรเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงขึ้นปีใหม่เนาะปีสองพันยี่สิบสี่แล้วเดือนมังกรเดือนหนึ่งนะทุกคนเลยเดี๋ยวติดตามเส้นทางการเดินทางไปนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปขอพรขอโชคขอลาภนำกันเลยทุกคน ອ່າ ສະບາຍດີສະບາຍດີ ຊື່ຄັນบ่เบง โอ้ต้องได้รดน้ำเรื่อยๆแม่นบ่นี่ ก็บ่รดนี่เหี่ยวเด้เนาะ โดย อืม วัดถ้ำเจีย เข้าไปในนี่ลึกประมาณจักเมตรนี่เพื่อสิฮอดนี่ ใกล้ๆบ่
แม่น
โดยอ๋อ ขายแนวใดนี่ คู่ละ
ขนมเบงขู่สิบห้า
อ๋อ ราคาเดียวกันหมดเลยบ่ คู่ละสิบห้าบาทอันนี้เด้หน่อไม้มัดห้าพันเนาะ โดย ดอกบัวก็คือกันแม่นบ่ อ๋อ อันนี้เด้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเนี่ยไปบาอันที่นี่
แม่นบ่แม่
สุดไปบาเนาะ โดยโดย เอาดอกไม้ไปบูชาก็ได้
เอาหยังนี่
เอาแต่ดอกไม้และกับธูป เฮียนห้องใดล่ะ
มสอง
มสองแล้วโอ้ไวเนาะ ได้ดอกไม้กับธูปเนี่ยไปบูชาเนาะ เอออยู่นี่มีป่านำเนาะมีป่ามีเอี้ยนเนาะอืมสำหรับคนที่ต้องการปล่อยเอี้ยนปล่อยปลาปล่อยหอยนี่ มีเมิดนี่ มีหอยปลาดุกพี่น้อง จอกละเท่าใดเนี่ยนะเอี้ยนนะ อ๋อขายเป็นโตเนาะ สองตัวสาวพันสองพันกีบพี่น้องเอี้ยนปลาไหล โอ้หลายเนาะเต็มคูเลยนี่ มาขายทุ่งงื้อบ่ละ
โดย
อ๋อบ้านอันนี้บ้านทาซิโนน้อยหรือทาซิโนใหญ่อันนี้นะ ทาซิโนใหญ่เนาะโดยโดยขอบใจเด้อ โดย เป็นเส้นทางปูคอนกรีตเลยได้พี่น้องเอ้ย มาวัดเนี่ยวัดอันนี้จะอยู่ในแคมแม่น้ำโขงเลย ทีแรกคิดว่าสิไกลเนาะวันสุดท้าย บ่ฮอดห้าร้อยเมตรพี่น้องเอ้ย วัดถ้ำเจีย เป็นวัดป่า วัดที่อยู่กลางป่าเลยขึ้นกับบ้านท่าชะโน นครไกรสอนพรหมวิหาร ว้าว เดี๋ยวบาลัดขออนุญาตพาทุกคนเลาะเบิ่งก่อนเนาะเลาะไปเบิ่งอยู่แคมป์ของโอ้ขายเครื่องขายของอยู่นี่เต็มเลยโดยโดยโอ้บรรยากาศดีเฮ้ยวัดนี่นี่พี่น้องมีหนองน้ำใหญ่น้ำอีกนี่โอ้เพิ่นน่าจะปล่อยปลาปล่อยหยังอยู่นี่เนาะโอ้โตแต่ฟางมานี่กับแม่น้ำของนี่แม่น้ำของแม่น้ำโขงนะพี่น้องว้าวต้นไม้ยังหลายหลายอยู่นี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้โอ้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งจุดนี้นะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่น่ามาเที่ยวชมโอ้มีกระท่อมแคมของอีกได้นี่นะเป็นจุดเป็นจุดอยู่พี่น้องเป็นตู้เป็นตู้อยู่เพิ่นปูนซีมังปูซีเมนต์เข้ามาที่เลยปูคอนกรีตเข้ามาที่เลยนี่โอ้แขกมาหลายหลายสุดยอดบรรยากาศสบายดีบ่อนใดนอนบ่อนเพิ่นนั่นบูชาขอพรขอหยังนะ
โดยอยู่ลุ่มหั่นเด้
อยู่วังลุ่มมันบ่หรือว่าเป็นพระพุทธรูปบ่วันหันหากก็เคยมาครั้งแรกแหละนี่นะ
พญานาค
<laughs> เป็นพญานาคเนาะอ๋อ
เห็นเพิ่นอยู่ใน
เห็นผู้ใดเห็นชื่อรัฐรัฐคนเดินทางซองคณะ
อ๋อ
ส่วนหลายจะลงใน YouTube
อ๋อ
ทางเพจจะลงแต่รูปภาพซื่อๆโดย
อ๋อ เดี๋ยวสิไปติดตาม
โดยโดยรัฐคนเดินทาง <laughs> ติดตามเลย
ไปทางนั้นเด้เด้บ่อนจอดอยู่หันรถหลายๆหั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นส่วนหลายอยู่
ส่วนหลายเขาเจ้ามาแล้วแม่นบูชาพญานาคเนาะ
แม่นพญานาคอยู่นี่เพราะว่า
อยู่ในแคมป์น้ำเห็นบ่
โดยแล้วก็ปลาแถวนี้แหละแบบเฮามาเกลือปลาปลามันสิหลาย
อ๋อ โดย
เออเฮ็ดบ่เป็นเอออยากติดตาม
ขอ โดยเข้าไปในช่อง YouTube เข้าไปใน YouTube แล้วเสิร์ชหาเลยโดยตัวลาว
เออ ชื่อแนวใด
ลาว
ตัวไทยก็ได้ตัวอังกฤษก็ได้
คุ้นๆแม่นบ่
แม่น
ลัดคนเดินทางพิมพ์ติดๆกันเลย
เดินทางเด้เฮาเห็นอยู่
เห็นบ่
แม่นบ่อ้าย
โดยแม่แล้วฝากกดติดตามหน่อยเด้อ
โดย
ชุบเจ้านำมาแต่เมืองใดเนาะนี่นะ
โอ้อยู่ในสวรรค์นี่แหล้ว
โดยอ๋อ
สวัสดีนี่แหละนำมามาทำบุญอยู่นี่ว่างๆก็มาทำบุญอยู่นี่แหละ
โดยโดย แสดงว่ามาดูอยู่ได้นี่เนาะ
โดยมาดู
โดยมาดูเพราะว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้
อ๋อ โดย
อธิษฐานหยังก็ได้สมปรารถ
ได้ยินข่าวอยู่นี่ก็
โดย
ก็เลยมามื้อนี้แหละมีความฝันว่ายังมาหลายมื้อแล้วแต่ดนแล้ว
โดย
<laughs> บ่ได้มาจากเทื่อมื้อนี้
อธิษฐานเด้อ
บุญฮอดยอดเกี้ยว
โดยโดยไปลุ่มหันแม่นแหละจะไปหาว่าสิไปลุ่มหัน
โดยโดย โดยโดย ขอบใจหลายเด้อ
ไปคือกัน
โดย
<laughs> ไปบัดนี้เฮาขี่รถวนไปแต่พูดเลยก็ได้บ่จังนี่เนาะ
ไปนี่ก็ได้หรือว่าสิโง่ขึ้นได้ไปทางนี้แล้วบ่สิโง่
ได้ไป ไปนี่ได้บ่ เอองูนี่
อ๋อ
ก็ได้คือกัน
<laughs> มากันสองคนนี่เนาะ
โดย
เอาพี่น้อง วัดพญานาคแค่แม่น้ำโขงเลยวัดถ้ำเจียนี่ทุกคนเลย โอ้ เราสามารถขี่รถจักรวนอ้อมนี่เลยอ้อมหนองใหญ่ป้อง ขออนุญาตโทงเด้อป่าโทใหญ่ อยู่ในหนองนี่นะ พ่อป่าตัวใหญ่ๆเลยพุ่นพญานาคอยู่พุ่นได้ โอ้น่าจะเป็นหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ สมคำซาลือได้นี่ เอาถ้าพี่น้องท่านใดอยากขอพรก็ขอพร ผ่านคอมเมนต์มาเลยเด้อ ทุกคอมเมนต์ที่ท่านขอพร ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังทุกประการ โชคดีมีชัยปีใหม่สองพันยี่สิบสี่หรือพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ตอนนี้นะ เดือนมังกรเดือนหนึ่งมกราคมนะพี่น้องโอ้ หัวแจกในหลังใหญ่คักเลย อยู่จุดนี้เป็นพระพุทธรูป โอ้นี่พญานาค น้ำ โอ้ขออนุญาตขี่รถจักรกายเด้อ เดี๋ยวจอดอยู่ใช่ว่ารถจักรเนี่ย จอดใส่ก็คือสิได้เนาะ เดี๋ยวจอดรถจักรอยู่นี้ น้องเอ้ย เห็นรถจักรเขาจอดเฮาก็จอดเฮียงเขาเลย ตอนนี้ละ อู้ กกระทันเนี่ยก็ดกคักเลยพี่น้อง โอ้วัดอันนี้ เป็นสถานที่ที่มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์ มาตักบาตรทำบุญ พี่น้องเอ้ย มาท่องเที่ยวก็ โอเคอยู่ได้นี่มันมีแต่ป่าแต่อย่างเนาะสถานที่แห่งนี้นะ โอ้ พักผ่อนหย่อนอารมณ์พักใจพักกายพี่น้องเอ้ยมาจุดนี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จงโชคดีมีชัยเด้อปรารถนาสิ่งใดสมหวังทุกประการพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปบูชาพญานาคเนาะ ไปเลยทุกคนมา บูชา พญานาคนำกันเลย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ສະບາຍດີສາວ ຢູ່ບ່ອນໃດກໍເຂົາເຈົ້າບູຊານະ ຈຸດບູຊານະ
โดย ไทยมี
อ๋อ อยู่ในนี่เนาะ
โดย
โดยโดยโดยนางพาหมู่อยู่บ่นี่
โดย
อ๋อ มาแต่บ้านใดนี่ขออนุญาต
อยู่บ้านนาเหล่า
อยู่นาเล่าโอ้ มาไกลเติบเนาะ โดยโดยมาจากคนนี่
มาสองคนกับน้องแสลน้องสาว
อ๋อ โอ้บ่อนนี้บ่อนถ่ายรูปนี่เนาะ
งามบ่
<laughs> งามงาม เจ้าก็งามคือกัน
โดยขอบใจ
โดยโดยโดยเป็นผู้สาวบ่นี่ โอ้ มีแฟนแล้วบ่
หลายแฮง
อ่าหลายแฮงอ้าโด <laughs> โดยโดยเอาขอบใจขอบใจคนมีแฟนหลายแล้วพี่น้อง <laughs> บูชาบูชานะว้าวโตดอกไม้คันมาเบงเต็มเลยพี่น้อง เจ้าแม่เจ้าพ่อพญานาคองค์ใหญ่โอ้ป้าปลาเงินปลาทองหลายแท้อยู่หั่นนะอ้าวพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ขอพรนำกันเด้อขอให้สมหวังเด้ปรารถนาสิ่งใดให้สมหวังทุกประการเด้อพี่น้องเด้อนี่บุญฮอดยอดเกี้ยวนี่คนหลายหลายเด้ตอนนี้เวลาสี่โมงพี่น้องโอ้นี่จุดนี้จุดบูชาเดี๋ยวพระรับสิพาพี่น้องทุกคนเข้าไปบูชาเนาะนี่โอ้นี่นี่จุดนั้นคือตู้บริจาคนำนี่ใครที่ว่าอันอยากปล่อยสัตว์น้ำน้องก็มาปล่อยอยู่นี่ได้พี่น้องเอ้ยยกเว้นงูเห่าเด้อ <laughs> นี่อันนี้คือสัญลักษณ์ของทองคำนี่ทองคำแท่งข้างในใดนี่โอ้บูชาทองคำแท่งเด้อต่อสตายอดเงินยอดคำพี่น้องเอ้ยต่อเงินต่อทองหั่นพุ่นกองเงินกองทองเต็มอยู่บนนั้นอันแคมน้ำเลยหั่นมีนกโอ้นกก็หลายๆอยู่บนหั่นนะสบายดีเด้อ <laughs> โดยโดยโดยไต่ทูบไต่ทูบก่อนพี่น้องเอ้ยนี่จุดไต่ทูบไต่ทูบอยู่นี้อืมไต่ทูบก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวใดตัวใด
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เห็นแต่สองตัว
มัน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 
อ้าวพี่น้อง สาธุเด้อไต่ถูกบูชา เจ้าแม่เจ้าปู่ อ่าเจ้าปู่เจ้าย่าพญานาคเนาะขอให้ ชีวิตจงโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนเด้
เอาชื่อเพิ่นนี่นี่
อทาง
เอาชื่อเพิ่นนี่
ผู้ค้าบ่าวรัดเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องวิดีโอของบ่าวรัดจงอยู่ดีมีแรงโชคมาร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ตลอดไป สาธุสมหวังเด้อ วางอยู่นี่แหละน้อย
เอาชื่อเพิ่นนี่เอง
สาธุ เจ้าปู่เจ้าย่าพญานาค สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ชื่อเพิ่น
หืม
เอาชื่อเพิ่นเองชื่อพญานาคนี่นี่
โอ้มีชื่อว่าอยู่นี่
เออนี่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 ชื่อ
โดย
นี่นี่แห่งดีนี่นี่ พญานาคหิรันนเขตนี่
โดยโอ้
เออชื่อ
ชื่อพญานาคนี่
เออประจำอยู่นี่
ชื่อองค์พญานาคประจำอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย พญาหิรันนาเขต นาคราชนาคราชโอ
ขอพ้ร
สาธุสาธุ
ชื่อเพิ่น
คุณ
ก็จะลืมขอชื่อเพิ่น
จะมีบ่อน กราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูป ปางสมาธินำได้อยู่จุดนั้นนะพี่น้องเอ้ย ว้าเพิ่นสร้างยิ่งใหญ่ขนาดพระพุทธรูปกับอันนั้นพญานาคนี่นะ โอ้ หอแจกกำลังบ้าใหญ่เป็นบ่อนถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ได้เพิ่นเฮ็ดบ่อนนั้นนะ อันคลองนั่นก็จะบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง จุดนี้คลองบักใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวบลัดสิลั่นคลอง มื้อนี้ได้มาขอพรเนาะขอให้สมหวัง ปรารถนา ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอพรไป อ่าลั่นคลองก็สามบาทเด้อพี่น้องเด้อ หึ โอ้สบายดี อ่ามือกอง